ตามนัดตามหมาย
นี่แจกไปเลย
หาแจกก็เล่นมาพ่อ
แจกของดีไปเลย
ค่ะ
ถูกบนล่าง
อ๋อ
ที่หาควงบ่หลายดอกซื้อรถ
ค่ะ
ที่เลยว่องไว้ต้องซื้อเด้อ
ค่ะ
แน่นอนเรียกว่านี่
ตัวมันใจคือตัววงเนาะพ่อ
อืมเพราะว่าเลขมันแปดแปดที่งวดบ่ผ่าน
อืมงวดนี้แจกบักสูตร
ประวัติของเลขที่เฮ็ดใหม่
ประวัติ ค่ะ
แปดที่งวดบ่ผ่าน
แปดสิบงวดไม่พลาด
มันสิผ่านวันนี้ว่า
อืม
ไม่พลาดก็ไม่ดีผมคนมาถามหนวด
<laughs> นี่บ่ได้บ่ได้หนีผู้บอกเลยมันว่าพ่อตา
นี่ผู้บอก
อ่านี่ผู้มาถามมันว่าพ่อ
ผู้มาถามเนี่ยเพื่อบอกมาถามเนาะ
<laughs>
ผู้มาถามผู้หนาเรื่องตัวนี้ที
ค่ะ ก็เลยบอกโอ้มาขอพ่อตาเพิ่นทายทำเด้อพี่น้องสนุก
นี่ล่ะ จุ่มได้จุดจุดจุดนี่มันจะมาเดือดเล็กเลย
อืม
จุดหางเงาจะแรงจะมาแห้ง
อืม
มาแห้ง
เปอร์เซ็นต์ขามหัวหากันมีบ่พ่องวดนี้
นี่เราเส้นขาหม้อคือเก่าน่ะ
อืม
จับพูดแล้ว
ค่ะอืม อืม
ตัวก็จุดก็มี
ค่ะ
ตัวก็จุดนี่ นั่นจะมันออกแค่มูด้วย
อืม
อธิบายฟังเส้นขาหม้อจากอยู่
อืม ค่ะ
คนเคยมาถามคนหูได้แล้วเลขไปแล้วซ้ำได้แล้ว
อืม
ผู้ใดไปซื้อเปลี่ยนชื่อไปซื้อไป
อ๋อ
ก็ชื่อหรอกน้อยๆตัวนึง
อ่าซื้อซื้อจากตัวที่ไม่มาด้วยกัน
ซื้อไปยังสี่ก็ถือซื้อข้ามหาก็ถือ
อืม อืม ค่ะ
บ่มาแล้วก็ แล้วเจ้ามันก็มาดิมันก็บ่ค่อยมาหรอก
อืม
มันบอกว่าฟังนี่ซุ่มนี่ก็ได้ไปเลยสร้างสร้างตัว
อืม
มันเป็นสั่นเลข
ค่ะ
พอเลขเนี่ยมัน มันปีนได้
ค่ะ
ตามเม็ดมา
อืม
ก็แหละบ่เดียวดิ
ขอเลย ลูกกลมๆเพิ่นบ่รู้สิขอแลไปใส่บุญเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
ซุ่มเฮ็ดไว้นี่ล่ะ
อืม
ตัวการสำคัญ
บักสี่ศูนย์นี่คือจุดค่ะไผบักสี่ศูนย์
ใช่
แสดงว่ามั่นใจค่ะ
มันก็เหลียวเห็น
<laughs>
ที่ว่าเงาใช่แล้วจ้ะ
อ่า ค่ะ อืม
สี่เจ็ดแห่งจุดหลาย
สี่เกต โอ้สี่เกตนี่ก็สิมากกันมาค่ะ อ๋อสี่เกตนี่จุดบักพิเศษเลยค่ะพี่น้อง ค่ะเมื่อนี้แหละมันสิมาทั้งล่างทั้งบนมันบ่พอ
ทั้งหลังทั้งบน
อืม เพราะว่ามัน
สองแปด
ตัวก็จุดก็มี
เพราะมันสิห่าวใส่สงกรานต์เด้
สองแปดตัดทิมบ่บัดนี้พ่อ
ใช่ เฮ้ยอันนี้บอก
อืม
มันบ่คือเลยแล้วสอบไปยุ่มไป
โอ้ขาทิมสองแปด
หางเจียวไปขามนี่มันออกอยู่ดีดิ
เอา
เออ
มันคือหลายตัวเลยเลยไปเอาอีหยังไปเขียนไว้ซื่อที่ที่แรกเขียนของเขาอยู่
โอ้ อ่า
นี่แหละฮะสำคัญที่จุดไปขามันนี่แหละมันศูนย์มา
อืม อืม
คือไปหมดนั่นล่ะ
อืม
ก็บ่หลายตัวปานใดดอกบอกเพิ่น
อ่า
สิให้ตัวเดียวแล้วมันก็ เรียกเขาเป็นบนเป็นล่างนะ
ค่ะ
อันนี้เจ้าบนหลายก็ แม่นอยู่สองคู่นี่ล่างตัวบอก
อืม
เอาทั้งล่างทั้งบนแหน่เนาะ
ค่ะ
เรียกเขาก็มันสิหลายตัวมันมีทั้งบนทั้งล่างใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้เจ้าเที่ยวบนก็ลางที่มันมีสองตัวสามตัว
บัดนี้ อืม
อันนี้เอาทั้งหมดทั้งลางนี่เนี่ย
ค่ะ
บอกเพิ่น
บัดนี้เลขลักนี่เนาะพ่อตาเลขลักนี่ก็สิเป็นศูนย์หก เก้าเจ็ด
เออ
ห้าสองหนึ่ง
ซุปเปอร์จุดก็มีเรียกหลัก
เออซุ่มมาจุดกับมึง บัดนี้บักเก็ตนี่โอ้ก็สิเป็นพระเอกเต็มที่เนาะนี่เนาะจุดจนอ้อมที่
เรียกหลัก สงสัยอยู่หมอน
สงสัยหมอนี่เนาะ แล้วบัดนี้ประกบคู่เนาะพ่อ
ควบคุมความ
ประกบคู่ไอ้พ่อมนี่คือวงกลมเครื่องเครื่องเดียวมันหมายความว่าไงพ่อ
มันขีดว่าเถียงกี่ข้านขีดไป
กี่ค่ะ อ่า
มันก็คือเก่า
จับคู่ให้ก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่แปด หกสี่
แล้วเจ้าว่องกลมไปนอนก็นอนแล้วเดี๋ยว
ว่า ห้าสี่
ลุกขึ้นมาเห็นไหม
ห้าแปดหกแปดสี่สอง หกสอง
เฮ็ดไป
จุดหลายมาหลาย จุดหน่อยก็สิลอยกี่ร้อยดากก็มีนะพี่น้องค่ะระวังระวัง ค่ะแล้ววันนี้เลข เลขไม่มาด้วยกันนะพ่อเนาะ
เออสามตัวนึง
สามสี่แปดนะคะบ่มาน้ำกัน
ประมาณ จะไปซื้อมัน
เออจะไปซื้อบ้านเนาะเสด็จพ่อตาว่าแล้วมัน
จ้างมัน
สั่งมัน <laughs> อ่าเลขวันนี้เลขโตกันก็สิมีสองเกต
ให้คนนอนหัน เลขสามนี่บ่จุดใดระมัดระวังเด้อ
เออ ค่ะโอ้เลขสาม
ตัวนี้ตัวการใจหมอเนี่ย
เออตัวสีจี้ร้อยไปหาหมู่
คนที่ไหลกัน
โอ้ตัวบักสามบ่จุดนี่เนาะ
หาหมูไปซุ่มดังๆ
อืม
ไปจุดไปนั้นไม่สู้
บ้าน โอ้ที่สำคัญบักเก็ตกับบักซีนี่มันจุดหลายซ้ำกันเนาะ
สุดยอดเลย
มันก็เลยสิไปกี่ร้อยหากันบ้านนี่เนาะอืม
ซุ่มแปดซุ่มเจ็ดซุ่มสี่ซุ่มนี่ สุดยอดใช่ไหม
ค่ะ อืม
ซุ่มห้านี่ซุ่มหกนี่ระวังระวังมันดี
อืม
หกเจ็ดกับห้าเนี่ยระวังแห้งกึบลึบรดมัน
ค่ะ
วิ่งสหากับหกบอกเพิ่น
อืม อืมค่ะ
เรื่องนี้จะวิ่งหากับหก
ค่ะถ้าวิ่งวิ่งหาก็หกเนาะพอเนาะ
วิ่งหากับหก
อ้าวเดียวให้
มันบ่แม่นความบอกทีแล้ว
อืมค่ะ
บักเก้านี่บักเก้านี่ใช่ละบักเก้าที่ทางไหน
มาเก้าอยู่ทั้งเทิงพอ
นี่ตัวการมันเนี่ยตัวหนึ่งเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อ
อืม อ๋อ
ปีนปลับเลยเด้
ปีนไปรับเลยเนาะเบื้องนี้ ลูกสิอ่านโตกันให้เนาะมีสองเกตมีห้าหกมีสี่เจ็ด หกเจ็ดเจ็ดศูนย์แต่ว่าบักสี่เจ็ดนี่สำคัญ
อืม อืม
โอ้สงสัยสิมาแห้งพ่อตาเลย ว่องจะลากล้อเลยนะคะพี่น้อง
มักอยู่ เรียกละร้อย เรียกละร้อย
<laughs> เบรกลากล้อเลยอ่ะ
ตื้อแล้วจ้ะ มา
มันนี่ฝันดีบ่พ่อ
ฝันดีผล
อืมฝันดีผล อืม
ฝันดี
อืม
ฝันอย่าไปสร้างตัวความฝัน
อืมสู่สู่สู่บักอันนี้บ่ได้บ่พ่อ
ตัวเฮ็ดเอาบ่ได้
อืม
อันนี้เรื่องคำนวณ
อืม
เลขคำนวณเนี่ยมันเป็นเลขปริศนามากที่สุดเลย
อืม
มันบ่ค่อยผิด
ค่ะ
เลขพวกนี้บ่ค่อยผิด
อืม
พูด
เพิ่นว่าขอให้ได้เลขหลักกับเลขบักบ่มานำกันนี่ล่ะเพิ่นจะไปจับคู่เอา
เออ นั่นแหละอยู่ไว้
ค่ะ ความสามารถแต่ละคนก็แตกต่างไปเนาะพ่อเนาะ
เห็นไหมถ้าเอาถ้าจะไป
จ้ะ ใช่แล้วพ่อจ้ะได้แล้วพ่อ
ที่ได้หัวก่อน
อืม
ถือว่าถือ นี่หลักฐานนี่เฮ็ดให้
อืม
เปี้ยหมดก่อนที่บ่
อืม จ้ะอืม
เจ้าของเน้นหนึ่งแห้ง
อืม
เมื่อแปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืมอืมเนาะ
ที่เลขเจ็ดหนึ่งเห็นไหม
ค่ะอืม
เจ็ดหนึ่งศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งนี่เจ็ดหนึ่งมันออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดเห็นไหม
อืม
มันออกศูนย์หนึ่งนี่เลยเห็นไหมเน้น
อืมจ้ะอืม
หมดก่อน นี่หลักมันแน่นอนบ่นี่
ค่ะ
แปด ศูนย์หนึ่งอยู่ใกล้กันเห็นไหม
อืมหนึ่งกระสุนมัน
เห็นบ่นี่
เมื่อนี้สิเป็นจังซี่บ่พ่อ
ฮะ
บักสามกับบักสี่ติดกันสิมันกันบ่
บักสามนี่เป็นตัวการอยู่สิหาลอยหมู่
อืม อืม
มันก็ถือเก่าหรอกถึงก็เจ้าไปก็เจ้าถือตัวหมดตัวประเทศ
อ๋อ
มีหลักฐานในเบิ่งว่าบ่เชื่อบ่เรียกว่าปีเดียว
ค่ะ อืม
ที่เจ้าซื้อบ่เป็นนี่คือเด้
มันมันก็สิ จับคู่แล้วก็
มันนี้กันนี่บ่เลย
อืม
แต่มันระวังมันดีรักรักนี่แน่นอนผู้ใดได้รักไปซ้ำถือเลือกแล้ว
อืม
รักนี่บ่ผิดห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์บ่ผิดรัก
อืมห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะพ่อตา
บ่ผิด
อืม
ได้รัก
โอ้มันนี่มั่นใจครับ
ผู้ใดจะหาหลักได้จังซี่เกิดในประเทศไทยบ่มีเขาหาหลักได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะที่จับผู้ที่ผู้ถือเท่านั้น
ค่ะ
นะ ผู้รวยมาขามหวดไปหากันบ่แล้วจะหรอ
อืม
เนาะ
ค่ะ
ง่ายๆได้ล่ะ ไม่อยากจะมีนี่ ระวัง
ค่ะ
เลขบ่มาด้วยกัน
ระวัง
อืม
คือจังซี่ล่ะมีเก่าบ่จุนมัน
อืม อืม
หนึ่งก็บ่จุน
อืม
มันไม่ร้องเนี่ยซุมบ่จุเก่าหนึ่งสาม
บัดนี้สงสัยได้บัดนี้ บัดเลขไม่มาด้วยกันนี่สี่แปดคือเอามาจับคู่
ห้ามันออก
โอ้หามันออก
กันไว้
<laughs> กันไว้เออ
ห้าร้อยมาที่แปดตายเลยห้อง
โอ้ก็เลยเอามากันไว้
กันไว้ซื้อเพราะว่าชี้ก็เปลี่ยนมาแห้งอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้สี่ก็แปดมาแห้งก็เลยเอามาประกบคู่ไว้ห้าผาดแล้วเข้าไป
เลิกกัน ห้าพาดบ่พลาดป่ะเนี่ยเตะพลาดก็บ่พลาด
อืม เออเตะผาดข้อบ่ผาดเลยเตะ
มึงทีนี้ไม่ใช่ตัวเนี่ย
เอามันผาดได้เลยบ่พอ
เมื่อ ตอนนี้เมื่อนี้
อืมมันอยู่ข้างมั่งเลยได้อพอเด้อ
สงกรานต์
เดี๋ยวมันนี่
เช่นหาก็มองสิเห็นไหม
อืม อืม
มาลุกกันมันมันคือเป็นหลักเดี๋ยวก็เลยให้หาหกไว้นี่
ค่ะ
หามันไปได้หรอ
อืม
นี่ได้หาหก
อืม
หาออกกูเลยมันชีวะเนี่ยนี่นะ
อืม
กันไว้หมดแล้ว
ค่ะกันในเบิดเลย
กันหมดเลย
โอ้
จนว่ามันสิได้สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่สี่นี่เด้ศูนย์นี่เด้นะ
ค่ะอ๋อ
สี่แปดเด้
เออ
สี่แปดเห็นมั้ย
เออ
เห็นมั้ยหกสี่เด้เนี่ยหก สี่มึงทีนี้ไปใส่มัน
อ่า
ห้าสี่เด้
อืมอืม
ห้าสี่มึงทีนี้ไปใส่นี่
เออ
ห้าแปด
เออ
เนี่ยห้าแปดมึงทีนี้ไปใส่
เออ
เนาะหกแปด
จ้ะ
หกแปดมึงหนีไปใส่เนี่ย
อืม
ลองดูเห็นมั้ย
เออ
สองสี่ สอง สี่เห็นมั้ยเนี่ย
อืม
เห็นมั้ย
จ้ะ
ประกอบคู่ให้เห็นมั้ย
ค่ะ
เลขกันเนี่ยมั้ย
อืม
สองเจ็ด สองเจ็ดมึงทีนี้ไปใส่เห็นมั้ย
อืม
ห้าหกห้าหก สี่เจ็ดเห็นมั้ย
ค่ะ
สี่เจ็ดมึงหนีไปใส่เนี่ยเห็นมั้ยหกเจ็ด หกเจ็ดมึงหนีไปใส่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์มึงหนีไปใส่น่ะ
อืมอยู่ข้างมั่งนะพ่อเนาะ
เอา อยู่จังหวัด
อ๋อ
เจ็ดวัดอ่ะ
ค่ะ
ตะกบผู้
อืม
เห็นบ่
ค่ะ เห็นพ่อเห็น
มึงที่นี้ไปใส่ถาม
อืม
นะ
ค่ะเป็นที่ชัดเจนค่ะของพ่อตาเฮาเมื่อนี้มั่นใจ
มันจะ
ถึงอีกนะพ่อ โอเคพ่อวันนี้ ค่ะ วันนี้ทางทีมงานก็สิขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณพ่อค่ะ ค่ะวันนี้ถืออีกเนาะ
ประกอบให้หมดแล้วหนีไปหรอก
วันนี้
ชุ่มขีดไว้ตัวสำคัญสี่ตัวนั้นล่ะ
ค่ะ
นี่เนี่ยบอก
ย้ำให้นี่ พ่อ ถืออีกบ้าง ถืออีกบ้างวัน ถือทุกงวด โอ้ยแต่มันบอกพ่อ ฮะ
ไปขาย
มันไม่ใช่ ไม่ใช่
บ่มีขาย
โอ้
เขายานเขายาน
โอ้โอ้
เราจะเมื่อยาน
โอ้ค่ะ
อันว่าเด็กเขาก็บ่ขายมัน
อืมอืม
บ่ขายเฮ้ยก็เด็กตายนี่บ่ขาย
แล้วพ่อ
คือว่ากูจะสั่งแต่ว่า
เอานี่แหละครับผมก็คือ ตัวเลขทั้งเบิดของคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า นะครับผม ทางบุญนำโชคก็ได้มาตาม ก่อนเลขสิออก สามสี่ โมงแลงนี่ มาฟังจากปากคุณตากันเลยว่าสันเถาะ มาย้ำกันเลย เอาครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อบ่เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค มีคลิปหยังดีๆก็สิลงให้เบิ่งคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ